สวัสดีค่ะวันนี้น้องเคซี่ขอโทษนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้น้องเคซี่นะคะก็จะมารีวิวทรงผมใหม่กันค่ะ ทรงผมใหม่ของน้องเคซี่นะคะก็จะมีทรงสวยๆทั้งนั้นเลยอย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ นี่ค่ะกดลงมาตรงนี้เลยนะคะน้องเคซี่ก็จะมาบอกนะคะว่าน้องเคซี่ใช้ตังค์เยอะมากเลยค่ะดูสิคะ ตังค์เหลือตั้ง 2,000 แล้วดูสิ ซิมเนี่ยเหลือตั้ง0โอ้ เพราะฉันลืมเติมซิมนั่นเองค่ะไม่เป็นไรค่อยไปตามหาซิมกัน แต่หนึ่งคือมารีวิวทรงผมก่อน นี่นะคะดูนะคะนี่ เราเพิ่งเปลี่ยนทรงผมหน้าตาน้องเสร็จค่ะ มาดูกันทรงผมแรก ทรงผมแรกนั่นก็คือ ทรงแบบนี้เลยค่ะทรงเหมือนตุ๊กตาเลยมีหน้ามาด้วย หน้ามาสวยมากเลย ทรงผมที่สองก็ทรงผมที่น้องเคซี่ใส่นั่นเองค่ะ สวยมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นทรงผมที่สามนั่นเองน้องเคซี่บอกเลยว่าทรงผมนี้ มัน ขาวมาก อันนี้ทรงผมผู้ชายเราไม่เกี่ยวเราเป็นผู้หญิง นี่อันนี้ก็จะเป็นทรงผมสั้นนะคะ นี่ สวยมากๆเลยมีไฮไลท์ตรงนี้ด้วยมีผมด้วยนะคะ นี่มีหน้ามาด้วยนะคะ ทรงผมที่สี่ สวยมากๆเลยเป็นมัดรวบขึ้นไปแล้วก็มีหน้ามาด้วยค่ะแล้วก็นี่ค่ะมีการตกแต่งด้วย โอเค อุ๊ยต่างหูกระดิกด้วย โอเคมาดูทรงผมที่5กันค่ะ ว้าวทรงผมที่5สวยมากๆเลย ดูมีไฮไลท์เยอะมากๆเลยค่ะ ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมมันจะแบบ สวยงามมากๆเลยค่ะแถมยังเงาด้วยผมอันนี้บอกเลยก็เป็น7ซิมเหมือนกันนะคะ7ซิมเกือบทุกผมเลยบางผมก็จะบางทรงนะคะก็จะเป็น10ซิมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดู ทรงที่6กันค่ะ ทรงที่6นะคะก็จะดูแบบเหมือนมัดจุกด้านหลังอะแล้วก็ปล่อยผมลงมานิดนึงสวยมากๆเลยค่ะแถมยังเป็นหน้าม้าอีกด้วยมาดูทรง อ่ะเดี๋ยวลืมบอกไป ทรงนี้7ซิมนะคะไม่ใช่10ซิมอย่าเข้าใจผิดนะ ต่อไปมาดูทรงที่7กันค่ะ ทรงที่7ก็จะสวยมากๆเลยค่ะอันนี้คือทรงใหม่นะคะมีหน้าม้าเหมือนเดิมค่ะคือสวยมากๆว้าวสวยมากๆเลยนี่ไฮไลท์ผมยาวมากเลยค่ะแถมผมยังยาวกว่าน้องเคซี่อีกด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันค่ะ ทรงที่8ทรงที่8ก็จะดูไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะคะก็จะดูยุ่งมากเลย อันนี้ไม่รู้ทรงของใครคะ อ่านเอาเองนะคะ พอดิฉันจะรีบค่ะเราเล่นค่ะโอเค มาดูทรงที่9กันค่ะ ทรงที่9นะคะก็จะไม่มีหน้าม้า จะเป็นทรงที่สวยงามมากๆเลยก็จะออกเงานิดนึง ต่อไปนะคะอุ๊ยทรงที่เท่าไหร่แล้วนะ ทรงที่10ทรงที่10เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอันนี้ก็7ซิมเหมือนกันนะคะ คือวันนี้ไม่รู้จะแต่งธีมอะไรให้กับทุกคนดูอ่ะ นี่ ทรงนี้ค่ะทรงที่10สวยมากๆเลยเป็นถักเปียนะคะก็จะมีมาจุกตรงนี้ด้วย นี่ มีหน้ามาค่ะสวยมากๆเลย ต่อไปนะคะ ทรงที่11นะคะ นี่นะคะก็จะไม่มีหน้ามาอีกแล้วโหใส่ผมอีกแล้วโอเคก็จะเป็นผมยาวๆแบบเนี้ย ก็แบบเมื่อก่อนมันก็จะมีหน้ามาเยอะกว่านี้ใช่ไหมอุ้ยคิ้วสวยมาก คิ้วเราเองค่ะอันก็จะเป็นมัดรวบนะคะทรงที่12นั่นเองนะคะก็จะมีหน้าม้าอีกแล้วคือบอกเลยทฤษฎีนี้มีแต่หน้าม้านะคะโอเคเหมือนติดหน้าม้ายังไงก็ไม่รู้ โอเค ทรงนี้นะคะก็จะเป็นมัดจุก แบบรอนนั่นเองนะคะคือสวยมากสวยมากเลยค่ะนี่สวยมากเลยดูข้างหลังสิหันมาแบบนี้เด็กล้วนๆเล็กมาก นี่สวยมากๆเลยค่ะขนาดมองไกลๆนะคะ โอ้เคซี่ยังเล็กกว่าผมอีกโอ้โห เคซี่เล็กกว่าผมแบบนี้ใครจะมองง่ายว่าเป็นเด็ก สงสัยเป็นเด็กทารกเลยล่ะเล็กขนาดนี้ ต่อไปไปดูทรงที่13กันค่ะ ทรงที่13มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนอาหมวยแต่ไม่ได้ตั้งขึ้นแต่ตั้งลงนะคะเอ้ยลงทรงลงโอเค เอาแบบไหนก็ได้นะคะอันนี้ก็7ซิมเหมือนเดิมนะคะรู้ไหม7ซิมมันเยอะกว่า10ซิมอีก นี่ตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปทรงที่14ทรงที่14บอกเลยว่าก็จะดูน่ารักมากๆเลยค่ะนี่นะคะมาจุบด้วย น่ารักมากเลยแถมยังปล่อยสลายยาวมากเลยค่ะแถมยังเป็นหน้ามาด้วยนะคะ7ซิม ทรงที่15นี่ค่ะมี20ทรงด้วยกันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ว้าวคือทรงบอกเลยว่ายุ่งมากเลยค่ะขนาดทรงผมอ่ะยิ่งใหญ่กว่าน้องเคซี่อีกอ่ะ มาดูกัน คือแบตเริ่มหมดแล้วโอเค ทรงที่16นะคะบอกเลยว่าสวยมากเป็นทรงเหมือนอันนั้นเหมือนเดิมมาแต่ไม่มีหน้าม้า สวย แล้วก็ ทรงที่17นะคะบอกเลยว่ามีหน้ามาด้วยค่ะสวยมากๆ โอเค ต่อมาก็เป็นทรงที่18นั่นเองนะคะ โอเคทรงที่18ก็คือบอกเลยว่าก็สวยอยู่นะ เป็นทรงที่เล็กกว่าเดิมนะคะ ก็เล็กนะ เล็กปะเล็กนะ ก็เล็กอยู่นะทุกคนอะ ก็เป็นทรงที่สวยนะคะมีหน้ามาอีกเช่นเคยไม่รู้เป็นมาได้ ไม่รู้เป็นดราม่าอะไรกับหน้ามานะคะมีแต่หน้ามาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเหมือนทรงอันนั้นน่ะแต่ทรงอันนั้นมันไม่มีหน้ามานะคะทรงนี้ก็มีหน้ามานะคะมันดูเป็นบ้าอะไรกับหน้ามานะคะโอเคก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะโอเค ทรงที่เท่าไหร่ล่ะทรงที่เท่าไหร่ล่ะนะ ทรงที่เท่าไหร่ ทรงที่เท่าไหร่ล่ะนะ ที่16หรือเปล่าคะทุกคน น่าจะ16แล้วทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน7 8 19เอ้ย16เนาะ เราเรียนรับไปเราก็ลืมไปด้วยเนี่ยโอเคมีได้กี่กัน20ทรงนะคะมาดูทรงที่17กันนะคะ ทรงที่17คือสวยมากๆเลยค่ะอู้สวยมาก โอเคนี่ก็จะเป็นแบบมารวบขึ้นไปนะคะต่อไปก็เป็นทรงที่18นะคะทรงที่18ก็จะเหมือนการ์ตูนอนิเมะเลยค่ะยาวมาก บอกเลยใหญ่กว่าน้องเคซี่อีกโหน้องเคซี่สะพรึงมากเลย ต่อไปก็เป็นทรงที่18ค่ะ นี่เป็นทรงที่19ค่ะ นี่ทรงที่19บอกเลยว่าสวยเหมือนน้องเคซี่เลย ต่อไปเราจะแถมให้อีก3ทรงนะคะต่อไปทรงที่20นี่สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไป ทรงที่21นะคะ สวยอยู่นะ ต่อไปทรงที่22ค่ะ สวยอ่ะ โอเคค่ะ เราจะใช้ทรงนี้ในการแต่งตัวให้กับน้องเคซี่นะคะ มาเริ่มการแต่งตัวกันเลยค่ะ งั้นเราก็จะมาสอนการซื้อโดยที่ตังเราเนี่ย แต่งตัวของตัวละครตัวอื่นไปหมดแล้ว มาดูกันค่ะ เติมแบบง่ายๆ แต่ทุกคนบอกว่าถ้าออกไปเติมมันก็จะเสียตังค์ใช่ไหม มันก็จะเสียตังค์ ไม่ใช่สิ มันอะเสียตังค์นะคะ แต่ว่า เนี่ย เราก็จะหาแบบชุดที่เราเลือกไว้ไม่เจอ ก็คือการกดแบบนี้ค่ะ อะ ไม่เข้าใจอะทุกคน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเรากดซื้อไปมันก็จะไม่พอใช่ไหมมันก็จะขึ้นในหน้านี้ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดไปเลยค่ะ 34 บาท ไป เราค่อย